สติปิ๊กขึ้นมานั่นเองนะเจ้ารวมไปถึงเป็นการผูกขวัญนะเจ้าจากนี้ไปเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วการฮ้องขวัญก็เปรียบเสมือนการเรียกสติให้ทั้งคู่เนี่ยมีสติในการครองเรือนในการใช้ชีวิตคู่นั่นเองขออนุญาตเรียนเชิญป้านานเจ้า
ครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านครับ ในวันนี้ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับและก็ยินดี นะครับที่ได้รับเชิญจากทางฝ่ายคุณพ่อเจ้าบ่าว นะครับคุณพ่อประสิทธิ์ นะครับ ท่านได้ไปเชิญว่า ในวันที่สิบสองนี้ลูกบ่าวเนาะ ลูกบ่าวจะแต่งงานเนาะ นะครับมาขอป้อ ได้มาประกอบพิธีในการสู่ขวัญให้กับลูกบ่าวที่จะแต่งงาน นะครับในวันนี้ณสถานที่นี้ ก็ ด้วยความยินดีนะครับแล้วก็รับปาก เตรียมมาตั้งแต่เช้า <laughs> นะครับยินดีครับได้หันบรรยากาศหันสถานที่ผ่านมาบ่อยๆนะครับตรงนี้ไม่ได้เข้ามา ส่วนใหญ่จะไปตามโรงแรมห้องตาม รีสอร์ทห้องตามบ้านต่างๆนะครับวันนี้ตัดที่นี่ก็เหมาะสำหรับเป็นที่ ประกอบงานมงคลในวันนี้อย่างยิ่งนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้ก็ใกล้จะสิบนาฬิกาแล้วคงจะได้เริ่มประกอบพิธีในการฮ้องขวัญสู่ขวัญแต่กี้พิธีกรก็ได้บอกความหมายแล้วนะครับแต่แต่ละขวัญนี่มันมีสองอย่าง ขวัญนะครับที่เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแต่กี้พิธีกรว่าเป็นนามธรรมแล้ว นะครับเป็นรูปธรรมก็คือขวัญที่มันจะอยู่ตามเนี่ยอาการสามสิบสองเป็นห้องว่าขวัญนะครับครบสามสิบสอง เนาะเขาเป็นคนที่มีขวัญครบสามสิบสองขวัญอีกแบบหนึ่งก็คือขวัญของแบบรูปนามธรรม นามธรรมก็คือขวัญก็คือ อ่าอวยง่ายคนที่มีขวัญดีนะทำมันอย่างก็จะดีเป็นมงคลกับตนกับตัว นะครับ เป็นห้องว่า เป็นคนขวัญดี ถ้าคนขวัญบดีก็คือ จิตใจจะบริบาบาสงบบ่ม่วน แล้วก็ บ่สบายทำมันอย่างก็จะบ่สำเร็จเพราะฉะนั้น การฮ้องขวัญนี่ก็เป็นพิธีกรรมทางล้านนานะครับสืบทอดต่อๆกันมาเอาละครับวันนี้ คงไม่ได้อารัมภบทยังนะครับจะได้ประกอบพิธีฮ้องขวัญให้กับ คู่บ่าวสาวนะครับน้องหญิงและก็น้องดุก นะครับในวันนี้ณบัดนี้ อาหังวันตามิ พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง สิปปคุณัง อาจาริยคุณังเมนาถังสัพพะอนทลายาวินาสันตุ สาธุสาธุข้าแด่พระครูเก่า พระครูปายพระครูตายพระครูยังพระครูสั่งพระครูสอนพระครูทั้งหลายบัดนี้ต้นตัวข้าพเจ้าจะได้ประกอบพิธีในการบายสีสู่ขวัญให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ในวันนี้เพื่อเป็นสิริมังคละหนุนเกิดขึ้นกับตนตัวกับครอบครัวที่ทั้งสองนี้สมรสกันวันนี้ถือวันดีวันงาม ขอตบะเตเจ้าของพระครูทั้งหลายอันไม่มีพระครูเก้าพระครูปลายพระครูตายพระครูยัง พระครูสั่งพระครูสอนพระครูทั้งหลายประสิทธิ์ประสาทให้ตนตัวข้าพเจ้า ได้ประกอบพิธีนี้เป็นผลสำเร็จด้วยเถิด กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจปมาเตนวาอาสันติจปมาเตนวากายกัมเมนวา วจีกัมเมนวามโนกัมเมนวา อติตโตสังอนาคตโตสังปัจจุปนโตสังสัพพังโตสังกัมมันตุโนสเก กาเมยะโลเปคิริสิขลตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจกเม ตารุวันกหเนเกหะวัตตุมิเคเตปุมมัฏฐาตโยจตุโลกปาลราชายัมมราชา อินโตเวสุวรรณราชาอาริยเมไตรโยโพธิสัตตาวกาตโยอริยสาวกา จะพุทุจนากันลยานาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสกรวา ธัมเมสักกลวาสังเคสักกลวาอิโตธานาโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุ จักวเรสุเตวตายังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา สี สี เลิกงามยามดี ยิ่งแล้ว มังกละผ่องแผ้วมา อุปาทาม กู้บ่าวสาวสองเจ้า มั่งมุนตุ้นเต้าเข้าของเงินคามอยู่ครองกู้กันนิรันดร์เตียมมัน ได้อยู่สุขา สินทรัพย์โภคา ไหลมาสู่บ้านได้เป็นเจ้าของเงินล้านหลายหลายล้านพิธีกรว่าที่คิดแต่ใดออกกี่ล้านก่อน สุขีเตียงมา เยืนยาวขอสมใจเน้อนะครับสมใจสมใจ อังเจิญติบเตพไทย เตวา ปกห่มห่มหักษา เกตเกล้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นานา เสด็จสู่ มาเนอโปรดมา พี่บานแนบไกล สองหลานแก่นไทยอยู่ สวัสดี ดีดีดี เทิน ยอขันนางเจิญมิ่งไม้ มวนหอมเอาฮักหอ ฮักหอมมาหอบเฮอ เอาใจลอใจลอมมา มา ลอใจเนอขอสุขสู่จูมือ จุ่ม เนื้อเย็นใจ เนอ อาจา ใจโซ อาจจะ ใจ โย อาจจะมังกะโลอาจจะในวันนานี้ ก็ มาเป็นวันดีสลีใส บ่เศร้า เป็นวัน มั่งมูลต้นนาเต้า เลิศลา พาเป็นวัน มหาโอจา โจกใหญ่ไฟแจ้งวันฟ้าที่แสง เศษสี่ห้าหกงาสอง บ่มองหมุนเศร้า วันที่ หลานสองคนนี้ เล่า ได้สมรสเป็นเนื้อคู่หนอ เตียมคิงเป็นวัน ดี จริง เตียงมัน ขอให้หลานสองคนนี้นะน้องหญิงและน้องนุกครองคู่อยู่สวัสดี เถิด